มาดูแถวที่หนึ่งของชั้นที่สี่ ค่ะตรงนี้ จุดแยกแขน เราต่อจุดแยกแขนได้เลยนะคะจุดแยกแขนตรงนี้เราก็ต่อได้เลยเป็นโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าพันหัวเข็ม ลงที่ตรงกลางตัว V ตรงนี้ ตัว V จากแถวที่แล้วแล้วก็โซ่สองหนึ่งสอง พันหัวเข็มลง หลักนี้ ค่ะก็จะได้แพทเทิร์นจุดแยกแขนแบบสองช่องค่ะจะได้แบบนี้ส่วนที่เหลือเราก็ลงตามลายเลยนะคะพอจบแต่ละชั้นลายมันจะตรงกันข้ามตรงนี้เป็นทึบตรงนี้ก็จะต้องเป็นโปร่งนะคะตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งสองสาม โซ่สามข้ามมาสองหลักหนึ่งสองลงหลักนี้ ตัวนี้มันมันช่องครึ่งนะคะตรงนี้ต้องพอหนึ่งคอเนาะ จะได้แบบนี้ แล้วตรงนี้หนึ่งสองสาม ข้ามมาสองหลักหนึ่งสองลงหลักที่สาม เลื่อนห่วง ค่ะเลื่อนห่วงมาชุบ ก็หนึ่งสองสาม ข้ามมาสองหลักหนึ่งสองมาลงหลักนี้จะพอดี ตรงนี้เป็นพอหนึ่งคอนะคะจะเป็นลักษณะนี้ก็คือหนึ่งช่องครึ่งอันนี้คือครึ่ง ค่ะ มันตรงนี้จะเป็นจุดแยกแขนนะคะมันจะได้ลักษณะนี้นะคะตรงจุดแยกจุดที่หนึ่งนะส่วนลายตรงนี้เราก็ถัก ตรงกันข้ามนะคะตรงนี้เป็น เป็นทึบไอเป็นโปร่งตรงนี้ต้องลงทึบนะคะลงสิบเก้าหลักพอหนึ่งคอนะคะ ต่อเลยก็จะสับสลับสับวางกันเหมือนกับตรงเนี้ยค่ะ อ่ามาดูแถวที่หนึ่งของชั้นที่สี่อันนี้คือจุดแยกของจุดที่หนึ่ง ค่ะตรงกลางตรงนี้คือจุดแยกสองช่องตรงนี้เป็นลายของเขานะคะมันจะเป็น ตรงแถวที่แล้วเป็นทึบตรงนี้เป็นโปร่งโปร่งทั้งสองข้างอันนี้ไล่ลายมาเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะนะคะจุดแยกจุดที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ไล่ลายมาตรงนี้เป็นโปร่งตรงนี้ต้องเป็นทึบลายมันจะตรงกันข้ามกันนะคะแต่ละชั้นค่ะ ค่ะ อันนี้คือจุดแยกจุดที่สอง จากแถวชั้นที่แล้วเป็น เป็นโปร่งตรงนี้เป็นทึบชั้นที่แล้วเป็นทึบตรงนี้ต้องเป็นโปร่งมันจะตรงข้ามกันนะคะแต่ละจุดจะไม่ จะไม่ซ้ำกันนะคะของการค่ะ ไล่มาอันนี้จุดแยกจุดที่สาม ค่ะ ค่ะอันนี้ลายให้สังเกตลายนะมันจะสลับโปร่งทึบแต่ละชั้น นะคะ อันนี้จุดแยกจุดที่สี่ค่ะมันจะเหมือนกับจุดที่หนึ่งค่ะ ก็ค่ะภาพรวม ภาพโดยรวมนะคะ ก็มาดู นะคะจุดแยก จุดตรงจุดเริ่มต้นนะคะถ้าอยู่ในช่วงจังหวะแบบนี้การจะเลื่อนห่วงนะคะถ้าถ้ามันอยู่ในช่วงจังหวะ จุดแยกแขนสองช่อง การจะถักขึ้นมาเลยนะคะจะถักโซ่ขึ้นมาแล้วก็ถักเลยแต่ถ้าเป็นช่วงแบบนี้การจะต้องเลื่อนห่วงนะคะเพราะว่ามันจะง่ายกว่านะเลื่อนห่วงมาให้มันอยู่ตรงกลาง หนึ่งช่องนะเลื่อนตามโซ่เลยที่เรา โซ่สองไว้ตรงนี้ เลื่อนมาแล้วก็มาลงตรงนี้เลย อืม จะได้แบบนี้แล้วก็มันจะง่ายกว่านะคะก็จะเลื่อนเฉพาะตกในช่วงแบบนี้ค่ะแต่ช่วงอื่นไม่เลื่อนนะคะอันนี้โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า พันหัวเข็มลงตรงนี้ ก็จะได้ จุดแยกแขนมาจุดหนึ่งสำหรับแพทเทิร์นตัวนี้นะคะเหมือนกับตัวนี้ เหมือนกัน อันนี้ไม่ต้องเลื่อนแต่ตัวนี้ต้องเลื่อนนะคะ แล้วส่วนที่เหลือเราก็ถัก ตามลายเลยนะคะก็ตรงนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะอ่ะอันนี้โซ่ห้า หนึ่งสองสาม สี่ห้านะคะเพราะว่าตรงนี้มันครึ่งแล้วก็มีช่องเพิ่มมามันก็พอดี มันก็เต็มพอดี ลงตรงนี้ แล้วก็โซ่ห้าหนึ่งสองสาม สี่ ห้าพันหัวเข็มลง นะคะให้ดูจุดแยกแขน แถวที่สองของชั้นที่สี่นะคะจุดแรกด้านนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราต้องถักจนครบรอบอันนี้ให้ดูตรงนี้ส่วนลายอื่นๆก็ถักตามแพทเทิร์นได้เลยนะคะลาย แถวที่สองของชั้นที่สี่เสร็จแล้วนะคะก็ให้ดูจุดแยกนะคะตอนที่เราขึ้นแต่แรกตรงนี้นะคะพอถักเสร็จด้านข้างจุด แยกแขนจุดที่หนึ่งเขาก็จะเหมือนกัน นะคะเห็นเนาะ ค่ะเขาก็จะเหมือนกันทั้งสองข้างซ้ายขวา เราก็ไล่ลายมานะคะถัก ไล่มาถักนะคะลาย ตามแพทเทิร์นก็มาถึงตรงจุดแยกแขนจุดที่สองจะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันเราก็ไล่ลายมา ฮะ ก็มาถึงจุดแยกแขนจุดที่สามก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ไล่ตามลายมาถักมา มาจนถึงจุดแยกแขนจุดที่สี่ก็จะเห็นว่าจุดที่สี่กับจุดที่หนึ่งก็จะเหมือนกันนะคะเห็นนะคะนี่จุดที่หนึ่ง นี่จุดที่สี่ค่ะเขาจะลงท้ายเหมือนกันเวลาพับก็จะเป็นแบบนี้นะคะด้านหลัง จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ แถวที่สาม ของชั้นที่สี่จุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้เราไม่ต้องเลื่อนห่วงนะคะเราต่อได้เลยนะคะนะคะเราต่อตรงนี้เป็นโซ่ห้านะคะสาม สี่ ห้า โซ่สามมีค่าเท่ากับพอหนึ่งคอโซ่สองโซ่แล้วก็ลงตรงกลางตรงนี้ ค่ะจุดแยกแขน ตรงนี้ได้มาหนึ่งช่องแล้วทำอีกช่องหนึ่งก็โซ่สองหนึ่งสอง พันหัวเข็มลงที่หลักนี้นะคะตรงนี้ ตรงนี้ ค่ะมันก็จะได้จุดแยกแขนมาสองช่องแบบนี้ค่ะ ค่ะส่วนที่เหลือเราก็ถักตามลายเลยนะคะ ก็จุดแยกแขนจุดอื่นก็ลักษณะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าต้องจำหลักว่าจุดแยกแขนสำหรับแถวแพทเทิร์นนี้ต้องเป็นสองช่อง ค่ะนะคะ แถวที่สามของชั้นที่สี่ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวดูนะ จะเป็นแบบนี้นะจุด แยกแขนจุดที่หนึ่งค่ะที่เริ่มตั้งแต่แรกตรงนี้เราถักไล่นะตรงนี้เป็นจุดแยกแขนจะได้สองช่องค่ะสำหรับแถวนี้เราก็ไล่ลายมานะไล่มา ก็มาถึงจุดแยกแขนจุดที่สอง ค่ะค่ะจุดแยกแขนจุดที่สองแล้วก็ไล่ลายมานะ จนมาถึงจุดแยกแขนจุดที่สาม ดูภาพตามนะคะ ก็นี้ก็ไล่ลายมาปกติ จนมาถึงจุดแยกแขนจุดที่สี่ค่ะอันนี้จุดที่หนึ่งนะจุดที่สี่ ค่ะมันก็จะเป็นภาพรวมมันก็จะเป็นแบบนี้เวลาพับค่ะมันจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะเราจะถักจนครบจนได้รอบอกตรงนี้รอบอกตามต้องการเราถึงค่อยมาเชื่อมนะคะ ต่อไปแถวที่สี่แถวที่สี่ของชั้น ที่ ที่สี่เราพอถึงตรงนี้การจะเลื่อนนะคะเลื่อนห่วงให้มาอยู่ตรงกลางนะคะ ตรงนี้ อันนี้ ถ้าอยู่ในช่วงของจุดแยกแขนที่เป็นตัว V กันจะเลื่อนมาอยู่ตรงกลางนะคะ ค่ะ นะคะเลื่อนเขาให้มาอยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะมีสองช่องเนาะจากแถวแล้วหนึ่งสองเราเลื่อนเขามาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ค่ะมันจะได้แบบนี้ ค่ะแล้วก็ ถักมาเลยนะคะหนึ่งสองสาม สี่ห้าพันหัวเข็มลงที่ ช่องเดิมตรงนี้ ค่ะจะได้จุดแยกแขนแบบนี้เราเราก็ถักได้ ตามลายเขาเลยก็คือตรงนี้แพทเทิร์น โซ่สาม ช่องนี้ลง ลงที่พอหนึ่งคอตรงนี้ จะได้แบบนี้แล้วก็ตรงนี้ก็โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าพันหัวเข็มลงที่หลักนี้ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าพันหัวเข็ม ลงที่หลักนี้ ให้ดูนะคะตรงจุดแยก ค่ะจุดที่หนึ่งค่ะเราเลื่อนห่วงไม่ให้มาอยู่ตรงกลางแล้วก็ถัก ตามแพทเทิร์นได้เลยนะคะ จุดแยกแขนของแถวนี้จะเป็นช่องเดียวค่ะนะคะแบบนี้ แถวที่สี่ของชั้นที่สี่เสร็จแล้วนะคะเนี่ยคือแถวที่สี่ตรงนี้คือจุดแยกแขนจุดที่หนึ่งนะ ก็คือตรงนี้มันจะเป็นจุดแยกแขนจะเป็นช่องหนึ่งนะคะตัว V ส่วนตรงนี้คือลายของเขานะคะลายของเขาโปร่ง อันนี้จุดแยกจุดที่หนึ่ง เราถักไล่ลายมาไล่มานะดูภาพ แล้วมาถึงตรงนี้จุดแยกแขนจุดที่สองค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะตรงกลางนี้คือ แพทเทิร์นจุดแยกแขนค่ะ ค่ะแล้วเราก็ไล่ลายมาถักมา ค่ะจนมาถึงจุดแยกแขนจุดที่สาม ก็จะเป็นลักษณะนี้ไอ้ตรงกลางคือ แพทเทิร์นจุดแยกแขนนะคะ ค่ะ เห็นไหมเอ่ยอ่ะแล้วก็หลักมา ค่ะถักไล่ลายมา จนถึงจุดแยกแขนจุดที่สี่ค่ะ ด้านข้างเขาจะเป็นโปร่งกับโปร่งตรงกลางคือแพทเทิร์นจุดแยกแขนอันนี้ของแถวที่แล้วหนึ่ง สองอันนี้แถวล่าสุด หนึ่งนะคะเป็นแบบนี้แล้วก็เลื่อนมาไล่มามันก็จะมาพอดีกับที่เราเริ่มต้น ค่ะก็จะมาบรรจบกับจุดที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ค่ะดูภาพ ค่ะ ก็มาดูต่อไปแถวที่ห้าของชั้นที่สี่ก็จุดแยกแขนจุดที่หนึ่งนะตรงนี้เราโซ่ห้าแล้วก็มาลงพอหนึ่งคอโซ่สองแล้วก็พอหนึ่งคอมันจะได้ตรงจุดแยกแขนเป็นสองช่องแบบนี้ แล้วเราก็ดูนะคะ ตามแพทเทิร์นทั่วไปก็ตรงนี้ มันได้ครึ่งเราก็ถักครึ่งก็โซ่สามหนึ่งสองสามนะคะสำหรับลายโปร่งครึ่งหนึ่งตรงนี้ แล้วก็มาลงหลักนี้ ที่โซ่สามเพราะว่ามันครึ่งหนึ่งนะคะมันตรงนี้คือเต็มได้เราจะโซ่ห้าแต่ถ้าครึ่งของตัวนี้มันจะเป็นโซ่สามนะแล้วก็ตรงนี้เราก็ถักโซ่สามเหมือนกันเพราะว่าเป็นแพทเทิร์น โซ่สามรอหอนะคะ ก็ลงตรงนี้ตรงโซ่ที่สาม นี่ ก็เลื่อนห่วงมาเลยทำเป็นตัวโบ ก็โซ่สามอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสามแล้วก็พอหนึ่งคอ ค่ะอย่างนี้นะคะถักไปเรื่อยๆนะคะเราจะได้โบมาหนึ่งโบอันนี้ครึ่งโบนะคะก็ถักจน จุดแยกแขนเขาก็คล้ายๆกันนะคะเราดูตามแพทเทิร์นแล้วก็ถักจนครบรอบเลยนะคะอันนี้คือจุดที่หนึ่งค่ะ ก็แถวที่ห้าของชั้นที่สี่เสร็จแล้วนะคะ จุดแยกแขนจุดที่หนึ่งนะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้จุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุด อ่า เจอกันแล้วเนาะ ก็อันนี้เราก็ถักตามลายนะคะ ลายโปร่ง ลายทึบ อ่ะ มันจะเป็นตามแพทเทิร์นแบบนี้นะคะ เลื่อน อ่า ตรงนี้คือจุดแยกแขนจุดที่สอง ค่ะ เป็นลักษณะนี้ อันนี้คือจุดที่สองนะคะ อ่ะ แล้วก็เลื่อนมา ไล่มา ไล่มา ตรงนี้คือจุดแยกแขนจุดที่สาม ดูใกล้ๆชัดๆ ของแถวที่ห้าชั้นที่สี่ นะ ก็ไล่มา อันนี้คือจุดแยกแขนจุดที่สี่ค่ะ ค่ะ เป็นลักษณะนี้นะคะ เพราะแพทเทิร์นแถวนี้จุดแยกแขนจะเป็นแบบสองช่องค่ะ หนึ่ง สอง นะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นมาเจอกับ จุดแยกแขนของจุดที่หนึ่งพอดีนะคะ ก็มาดูแถวที่หกของชั้นที่สี่ จุดแยกแขนจุดที่หนึ่งนะคะ จุดเริ่มต้น มันอยู่ตรงนี้ การเลื่อนห่วงนะคะ เลื่อนห่วงจากตรงนี้ เริ่มต้นจากตรงนี้เลื่อนเข้ามาให้มาอยู่ตรงกลางหลักนี้ แล้วเราก็ทำแพทเทิร์นจุดแยกแขน โซ่ห้า แล้วก็พอหนึ่งคอลงหลักเดิม แล้วก็ตรงนี้เราก็ถักโซ่ห้า แล้วก็พอหนึ่งคอโซ่ห้า พอหนึ่งคอได้สามช่องเต็ม มันจะได้แพทเทิร์นเต็มสำหรับลายโปร่งนะคะ ของแถว ที่หกของชั้นที่สี่ ส่วนแพทเทิร์นลายทึบก็จะได้ตามภาพเนี่ยค่ะ ได้สิบ พอหนึ่งคอสิบเก้าหลักนะคะ ส่วนตรงนี้เราก็ถักได้เหมือนกับตรงนี้กับตรงนี้เลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวถักจนครบรอบเลยนะคะ อันนี้คือจุดแยกจุดที่หนึ่งนะคะ ก็แถวที่หก ของชั้นที่สี่เสร็จแล้วก็เท่ากับว่าชั้นที่สี่เราเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้มาดูไล่ดูทีละจุดนะ จุดสุดท้าย ของแถวที่หก ชั้นที่สี่จะจุดแยกแขนจะอยู่ในช่วงจังหวะของหนึ่งช่องตัว V นะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้จะเป็นลายโปร่งนะคะสำหรับจุดแยกจุดที่หนึ่ง เราก็ไล่ลายมาเลยนะคะ ไล่ตามลายนะคะ มันจะเต็มนะ ตรงแขนเราจะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ส่วนแขนจะได้หกลายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มาถึงจุดแยกแขน จุดที่สอง มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านนี้เป็น ทึบ ด้านนี้เป็นโปร่ง จุดแยกแขนอยู่ตรงกลางนะคะ ตัว V แบบนี้ ส่วนด้านหน้านะคะ จะได้ทั้งหมดนะคะ ด้านสังเกตว่าด้านข้างของด้านหน้า เขาจะเหมือนกันนะคะ คือลายโปร่ง ด้านนี้ก็คือลายโปร่งก็จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้เจ็ดลายโดยด้านหน้าด้านหลังเราต้องให้ลายอะ เหมือนกับที่เราขึ้นตอนแรกนะคะ นี่คือเทคนิคเวลาขึ้นให้ด้านข้าง แล้วให้ต้องเป็น ถ้าจะให้เวลาเชื่อมลายเขาลงตัวค่ะ ต้องให้ด้านข้างอะเหมือนกันทั้งสองข้าง คืออย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ฝั่งนี้เป็น เป็นทึบ ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นทึบ ถ้าฝั่งนี้เป็นโปร่ง ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นโปร่ง คือให้เหมือนกัน เวลาเราเชื่อมมันถึงจะลงตัวนะคะ อย่างของแขนอ่ะเราตรงแขนของการไม่ลงตัวนะคะ จะเห็นว่า อันนี้แขนนะคะ ข้างข้างซ้ายตรงนี้เป็นโปร่ง ส่วนด้านขวาตรงนี้เป็นทึบ เวลาเราเชื่อมติดกัน ถ้าเชื่อมแบบไม่ต้องเพิ่มห่วงอ่ะ ไม่เพิ่มโซ่อ่ะ มันจะลงตัว แต่ถ้าเราเชื่อมเราต้องเพิ่มลายอีกหนึ่งลายอ่ะ มันจะไม่ลงตัวนะคะก็อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ ให้ดูเวลาก่อนเราขึ้นลาย เราต้องคำนวณว่าเราจะขึ้นเลขคู่หรือเลขคี่นะคะ อันนี้คือจุดแยกจุดที่สี่นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้จุดที่สามให้ดูยัง อ่ะจุดที่สาม แบบนี้ อันนี้คือจุดที่สี่ค่ะ จุดที่สี่จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะเสร็จนะคะสำหรับแถวที่หกของชั้นที่สี่ทีนี้เราก็มาดูนะคะ ถ้าเกิดว่าพอแล้วเราก็เชื่อมได้เลยนะคะ นะคะ ก่อนจะเชื่อมแขนเรามาวัดรอบอกนะคะ รอบอกเราวัดจากจุดนี้ เรามาวัดดูว่าเราอยากได้รอบอกเท่าไหร่นะคะ เราก็วัดอย่างของการมันจะได้สิบหกเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สิบหกนิ้วก็สามสิบสองนะคะ รอบอกประมาณสามสิบสองนะคะ รอบอกได้ประมาณ สามสิบสองนะคะ ของการก็คือสามสิบสองก็เรารอบคอของการจากนี่ถึงนี่ได้สิบรอบทั้งหมดนะรอบเส้นคอหกสิบเซนติเมตรนะคะ แล้ว เทคนิคอีกอย่างหนึ่งเวลาขึ้นแขนเออขึ้นขึ้นขึ้นแถวแรกอะค่ะ ลายอะต้องให้เป็นเลข เลขคี่นะคะ อย่างของการตรงนี้สาม หนึ่ง สอง สาม เป็นสาม เป็นห้านะคะห้าแล้วก็เจ็ดอย่างเงี้ยมันจะเวลามาถึงที่เราเชื่อมมันจะลงตัวอย่างแถวนี้การขึ้นด้วยสามพอมาถึงรอบอกการได้เจ็ดลาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอเวลาเรามาเชื่อมติดกันน่ะมันจะ มันจะลงตัวมากกว่านะคะ มันจะลงตัวแบบเนี้ยลายนะคะนะคะเดี๋ยวมาดูกันเนาะลายมันจะลงตัวนะคะ เวลาทบตรงนี้เป็นลายทึบ ตรงนี้เป็นลายโปร่ง ฝั่งนี้ก็เป็นโปร่งหน้าหลังตรงนี้เป็นโปร่ง แล้วมันเรามาใส่ลายตรงกลาง มันจะลงตัวพอดี ตรงนี้เป็นโปร่ง ตรงกลาง เราเพิ่มโซ่มาหนึ่งลายก็จะเป็นทึบ แล้วก็จะมาลงเป็นโปร่งนะคะ ถ้าเราไม่ขึ้นแบบนี้ เวลาเราเชื่อมลายมันจะไม่ลงตัวนะคะ ค่ะ ก็คือเราต้องให้ขึ้น เราต้องต้องรู้ เอ่อ เราต้องรู้เทคนิคตอนขึ้นด้วยนะคะ เวลาเชื่อมจะได้ไม่มีปัญหานะคะ